สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเ, เวลาเราเข้าไปจับตัวพ่อไก่หรือแม่ไก่เนี่ยแล้วมีกลิ่นเหม็นนะครับผม เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมบางตัวเหม็นเยอะบางตัวเหม็นน้อยนะครับผมไม่ได้เหม็นจากเหม็นสาบนะครับเหม็นเหมือนเหม็นเน่านะฮะเหม็นเน่าออกมาจากลมหายใจนะครับผมบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เกิดมาจากสาเหตุที่ พ่อไก่หรือแม่ไก่ตัวนั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดจากการ เป็นแผลนะครับ อาจจะเกิดด้วยสาเหตุหลายๆอย่างนะครับในชีวิตประจำวันของเขาเองหรือว่าเกิดจาก อุบัติเหตุที่จากการกินอาหารเข้าไปนะฮะอาจจะเกิดจาก อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมเช่นหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับระหว่างรอยต่อฤดูนะครับผม ระหว่างรอยต่อระหว่างฤดูอย่างเช่น หน้า หน้าหนาวนะครับผมกำลังจะไปร้อนเนี่ยก็ทำให้ไก่เกิดอาการแพ้อากาศได้หรือว่า หน้าฝนอย่างนี้นะครับผมกำลังจะเข้ามาหน้าหนาวอย่างนี้นะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับทำให้ไก่เกิดอาการ แพ้อากาศเกิดอาการเป็นหวัดนะครับทำให้ไก่เนี่ยเริ่ม มีการผิดปกตินะครับในระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารได้นะครับหรือบางครั้งเนี่ยไก่อาจจะไปกินนะครับ ของที่มีลักษณะแสลงนะครับลำคอนะครับผมทำให้เกิดอาการบาด นะครับทำให้ลำคอมีแผลนะครับผมแล้วก็เริ่มติดเชื้อนะครับทำให้เริ่มมีกลิ่น ในลำคอหรือลมหายใจออกมาได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีสาเหตุหลักๆอยู่สามสาเหตุนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มยกตัวอย่างให้ทีละสาเหตุเนาะว่าเกิดจากอะไรได้บ้างและจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับผมจากสาเหตุที่หนึ่งนะครับผมไก่เนี่ยอาจจะเกิดการแพ้อากาศนะครับเกิดการเป็นหวัดนะครับผมเราต้องดูนะครับสังเกตที่ขอบจมูกนะครับขอบปากไก่เนี่ยนะครับตรงรูจมูกมีคราบน้ำมูกเหลืองๆนะครับผม ติดไหมนะครับน้ำมูกเหลืองๆนะครับแข็งเกอะนะครับจะติดอยู่ตามขอบปากขอบจมูกนะครับแล้วก็ใต้เพดานเนาะ แล้วก็ตามตามขน ขนบริเวณหัวปีกนะครับผมหัวปีกหรือหัวไหล่นะครับผมจะเริ่มเป็นอ่าเหมือนตะกังนะครับมีเหมือนเศษน้ำมูกติดอยู่นะครับนั่นหมายความว่าไก่นะครับพยายามนะครับเช็ดน้ำมูกนะครับที่บริเวณหัวปีกนั่นเองครับทำให้ อ่าเขากินเนี่ยมันก็เลยจะไปติดอยู่ตามตามตัวตาม ตามหน้าตามตัวแล้วก็ลมหายใจนะทำให้มีกลิ่นเหม็นนะครับผม ดูไก่แล้วนะครับสังเกตดูแล้วนะครับว่าเป็นอย่างที่บอกมาในตอนแรกเนี่ยนะฮะวิธีนะครับที่จะทำให้ไก่เนี่ยหายจาก อาการเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือหนึ่งหายาปฏิชีวนะที่ผสมน้ำนะครับผมหรือว่าจะเป็นยาปฏิชีวนะที่ฉีดก็ได้นะครับผมหรือว่ายาแก้แพ้อากาศนะครับจะเป็นของสัตว์ก็ได้นะครับจะเป็นของคนก็ได้นะครับผมหรือว่ายาแก้หวัดนะครับผมเช่นเดียวกันจะเป็นของสัตว์ก็ได้หรือของคนก็ได้นะครับผมและก็ยาแก้อักเสบแบบชนิดมียาฆ่าเชื้อนะครับแก้อักเสบแบบชนิดฆ่าเชื้อได้แบบนี้นะครับผม อ่า จะเป็นของสัตว์หรือของคนก็ได้อีกเช่นกันนั่นหมายความว่าในตัวยาที่ยกตัวอย่างมานี้นะครับเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ของ ของที่จะรักษาคนหรือสัตว์ก็ได้นะครับ ที่บริเวณ บ้านเรามีขายนะครับผม เอามาให้ไก่เนี่ยได้กินนะครับ โดยการนะครับผมถ้าเกิดเป็นยาปฏิชีวนะแบบละลายน้ำนะฮะก็ให้ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ให้ไก่กินทั้งวันนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ แบ่งใส่ขวดนะครับ เล็กๆนะครับ ผมจะเป็นยาเป็นขวดยาหยอดตาก็ได้ หรือว่าจะเป็นขวดน้ำยาล้างจานแบบหัวปิดเปิดและบีบก็ได้นะครับผมผสมตัวยาดังกล่าวเนี่ยนะครับ แบ่งครึ่งใส่น้ำนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้มข้นอีกนิดนึงนะครับ ใส่ขวดเข้าไว้นะครับ ผมตอนเช้ามาเรา เราจับไก่เนี่ยทำความสะอาดน้ำมูกที่เกอะกังนะครับ ยอนคอเอาเสลดน้ำลายตัวที่เหม็นเนี่ยออกนะครับ ผมแล้วก็ใช้ยาที่เราผสมน้ำไว้สำหรับอยู่ในขวดเนี่ยบีบใส่ปากนะครับ ให้ไก่กินนะฮะแล้วก็ปล่อยให้ไก่อยู่ในสุ่มแล้วก็กินยาที่เราผสมน้ำนะครับ ใส่ไว้ให้ไก่กินได้ทั้งวันเช่นกันนะฮะ ส่วนตอนเย็นก็ทำเช่นเดิมครับ เช็ดนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอายาที่เราผสมแยกไว้ต่างหาก นะครับ บีบใส่ปากให้ไก่กินเช่นกันนะฮะ แล้วเราก็เก็บไก่เข้านอนนะครับผมก่อนนอนเนี่ยก็ควรจะหายาเม็ดหรือเป็นยาแบบแก้อักเสบที่เป็นผงนะครับ โรยบริเวณเข้าไปในคอก็ได้นะฮะสักครึ่งแคปซูลนะครับผมต้องดูดีๆนะครับโรยให้โดนคอนะครับอย่าให้ให้โดนหลอดลมนะครับถ้าเกิดโรยไปโดนบริเวณหลอดลมเนี่ยจะทำให้ไก่เกิดอาการขมักได้นะครับทำให้ไก่ยืนสะบัดหน้าแล้วก็หน้าดำนะครับแต่ไก่ก็จะไม่ถึงการถึงขั้นการเสียชีวิตนะฮะก็จะเป็นการที่เราเห็นแล้วเราก็จะตกใจเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับเราก็ดูดีๆหน่อยอย่าให้โดนหลอดลมนะฮะนี่คือการดูแลนะครับช่วงที่ไก่ อาการเป็นหวัดนะครับผมและอีกกรณีหนึ่งนะครับผมกรณีเช่นใกล้เคียงกันแต่ไม่ได้เป็นหวัดนะครับเกิดจากการที่ ไก่เนี่ยกินข้าวเปลือกนะครับและติดที่เพดานนะครับเราดูที่เพดานไก่นะครับด้านบนนะฮะ ว่ามีข้าวติดอยู่หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่มีข้าวติดพวกนี้ก็จะเป็นประมาณ ก้อนหนองนะครับผมก้อนหนองนะฮะหรือเขาเรียกว่าปลวดนะครับจะมีลักษณะเป็นก้อน สีเหลืองอมขาวนะครับเหมือนก้อนชีสเรานี่แหละนะฮะ จะติดอยู่บริเวณ ซอกปากนะครับผมบริเวณบริเวณเพดานนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับผมจะมีกลิ่นเหม็นมากนะครับผมตรงนั้นเนี่ยเราก็เขี่ยออกนะครับผม เขี่ยออกเสร็จแล้วก็ทำแบบกรณีแรกเลยนะครับ ก็จะรักษาให้หายได้เช่นกันนะครับผมมาดูที่กรณีที่สามนะครับผมกรณีที่สามคือเราดู ดูแล้วไม่เป็นหวัดนะครับผมดูแล้วไม่มี เศษอะไรติดที่ใต้ในเพดานนะครับผมก็ดูบริเวณลำคอครับว่ามี ผื่นสีขาวๆอยู่เต็มเป็นฝ้านะครับผมไม่เรียกว่าผื่นดิเรียกเป็นฝ้านะครับฝ้าสีขาวๆนะครับจะติดบริเวณลำคอและเพดาน นะครับผมไก่ทั้ง ทั้งลำคอเลยนะครับแล้วก็เพดานด้วยนะครับผมจะเป็น ฝ้าสีขาวเลยนะครับนั่นหมายความว่าไก่เราเริ่มมีอาการติดเชื้อนะครับทางเดินอาหารนะครับผมแล้วก็มีเริ่มมีอาการจะเลอะจะป่วยนะครับจะเริ่มส่งกลิ่นเหม็นออกมานะครับผม วิธีรักษาก็คือให้ยาละลายน้ำเช่นกันนะครับผมแล้วก็ใช้ยาแก้อักเสบนะครับแบบ แบบที่ มียาฆ่าเชื้อด้วยนะครับผมยาแก้อักเสบแบบฆ่าเชื้อได้ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นของคนนะนะครับผมปอกจะเป็นเทาฟ้าประมาณนี้นะครับผมไม่เทาฟ้าก็เทาขาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะลองถามที่ร้านขายยาดูนะครับ ก็เอามาโรยบริเวณลำคอนะครับผมให้รอบลำคอนะครับเว้นบริเวณหลอดหลอดลมนะครับเราสังเกตให้ดีนะครับหลอดลมจะอยู่ตรงกลางคอเลยนะครับผมอย่าให้โดนนะครับผมหรือว่าอย่าให้ยาเนี่ยเข้าไปนะครับเพราะไก่ทำให้ไก่ขมักหรือจามได้นะครับ แล้วเราก็จะตกใจและไก่ก็จะหน้าดำยืนสะบัดคออยู่อย่างนั้นนะครับจะทำให้เราแบบเสียเซลล์นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ระวังนะครับแล้วก็ดูบริเวณลำคอแล้วเราก็พยายามโรยนะครับหรือไม่ก็ใช้ยาม่วงนะครับผมชุบ ชุบกับขนไก่นะครับแล้วก็ป้ายบริเวณลำคอไก่นะฮะก็ทำให้ไก่เนี่ยเกิดอาการค่อยๆบรรเทาแล้วก็หายไปในที่สุดนะครับผมนี่ทั้งนั้นเนี่ยการรักษาแบบนี้เนี่ยจะใช้จะกินเวลาไปสักประมาณเจ็ดนะครับเจ็ดวันนะครับถึงสิบสี่วันนั่นก็คือหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นั่นเองนะครับผมก็จะใช้เวลานิดนึงนะฮะบางตัวอาจจะลามไปจนถึงหนึ่งเดือนนะครับผมก็ค่อยๆใจเย็นๆนะครับผมดูแลกันไปนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดเริ่มเป็นหรือว่าเป็นเรื้อรังมาแล้วนะครับมีกลิ่นเหม็นอยู่ตลอดเนี่ยก็ใช้วิธีนี้รักษาได้นะครับผมอาจจะมีกลิ่นเหม็นตั้งแต่เริ่มตะกอน้อยนะครับเหม็นมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับผมเราก็รักษาได้นะครับ พอเรารักษาหายแล้วเนี่ยนะครับดูว่าให้หายสนิทนะครับผมพอหายสนิทไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอาการป่วยนะครับผมให้ทำการถ่ายยานะครับผมจะเป็นการถ่ายยาพยาธิก็ได้นะครับแต่ไม่ใช้ยาปัจจุบันแผนแผนปัจจุบันที่เป็นยาเม็ดนะครับผม ให้ใช้ยาลูกกรนะครับผมเป็นยาถ่ายพยาธินะครับ โดยเฉพาะของไก่ทั่วๆไปนะครับผมซื้อตามร้านขาย ขายยาไก่ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นยาลูกกรปั้นนะครับก็จะเป็นการถ่ายลุของเสียนะครับผมแล้วก็ถ่ายลุตัวยานะครับที่อาจจะตกค้างอยู่ในลำลำไส้ไก่นะครับออกมานะครับจะทำให้ไก่เนี่ยกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับจะทำให้ไก่แบบมีผลข้างเคียงเยอะมากนักนะครับผมแล้วก็ควรที่จะ บำรุงตับเขาเล็กน้อยนะครับโดยการให้กินขนมหวานบ้างนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ให้ตับเขาเนี่ยที่ทำงานหนักในช่วงที่เรารักษาเนี่ยนะครับฟื้นตัวขึ้นมานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบาย